โอ้ ปาด สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่อง Joe คำโป่ม Channel คือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ ซุปบักเขียครับพี่น้อง วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ปลาทูเนาะครับปลาทูต้มป่นต้มใส่ปลาแดกนะครับต้มใส่ปลาแดกแล้วก็บักเขีย ครับผมบักเขียต้มเนาะครับแล้วก็ หอมต้มแล้วก็บักพริกต้มเนาะครับผมแล้วก็ชุด หอมนะครับ ผักชีผักหยังไปจั่งซั้นล่ะครับผมเดี๋ยวเบิ่งวิธีการกันครับพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดสูตร Joe คำโป่มเด้อครับเด้อ <laughs> ครับผมพี่น้องได้เวลาลงมือเฮ็ดแล้วเนาะครับผม อันดับแรกก็สิเอาบักพริกกับ หอมนี่แหละครับผมหอมหัวแดงลงไปตำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิต้มพร้อมกันกับบักเขียเนาะครับผมโอ้ยถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องอาหารบ้านๆครับผม โอเคครับพี่น้องแหลกได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ใส่ปลาทูครับบัดนี้ โอ้ นี่ครับผมปลาทู ยังวันกับน้ำตอมขนาด ปลาทูนี่เอาแต่เนื้อเด้อครับเด้อ อย่าใส่ก้างมันสิคาคอ บัดนี้บักเขียลงเลยครับ <laughs> สูตร Joe คำโป่มเนาะครับเนาะ เขียลงเลยให้มันเข้ากันไปเลย เอาละครับบัดนี้ กำลังได้ที่ครับ ยั่วมันเข้ากัน อันนี้เป็นสูตรของ Joe คำโป่มเด้อครับเด้อเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งได้ นี่นะครับได้ที่แล้วครับพี่น้อง โอ้ บาดนี้ก็สิแม่นปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกลงไปเลยเอาตาม ความชอบเนาะครับเนาะ แต่ว่าใส่ก็ระวังเค็มเล็กน้อย ปั๊บ ยั่วลงไปครับ แล้วก็ของแท้ของเฮาครับผม นี่ครับ ผงชูรส โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย โคกกระดินพ่อโคก โอ้ มึงครับพี่น้อง แหลกหลายมันก็สิบ่ได้หยำ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ อีกน้อยหนึ่งครับผม ปลาแดก ได้การแล้วครับพี่น้อง เนี่ยมันเป็นน้อยหนึ่งแหละ บาดนี้ก็ชิมครับบาดนี้ เอาเลย นี่ครับผมชุดผักเข้า ลงไปเลย หอมซอยหยังซอย โอ้ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เอาเนื้อแล้วครับ โอเคครับผม เป็นอันการเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับ Joe คำโป่ม Channel อีกคือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ซุปบักเขียครับผม โอ้ได้บักเขียกับปิ้งหมูกับใส่กรอกมาหน่อยหนึงเนาะครับกินกับเนาะครับอันนี้เอามาว่างซื้อดอกไงบักกอก <laughs> ได้บักลิ้นฟ้ามาครับดิบๆเลย เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกินกันครับพี่น้อง กับข้าวกองบักไงเนาะครับผมอู้ ครับผมเขาเสียไว้ทั้งไตเด้อ กินเบิดบ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ครับพี่น้อง ตัวยครับใหญ่ๆนี่ครับผม อู้ แม่งๆขาย <laughs> เข้าใจครับพี่น้อง เนี่ย โอ้มันว่ามา เนี่ยครับผม ตัวยคำใหญ่ไปเลย หมากดินฟ้าดิดครับพี่น้อง โอ้ ปิ้งหมูครับ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ยากครับผม นี่มันมาบังไว้ ป่วยมันคำใหญ่ๆไปเลยครับผม โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าปานเฮียครับ แมงวันก็ได้ โอ้มีหัวเสียงคนครับผม <laughs> โอ้ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เนี่ยครับผม แมงวันกับพ่อแมงวัน <laughs> โอ้ หัว โอ้หมาแล่นครับพี่น้อง มาขาบ กำเก่าอยู่ <laughs> ครับเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ อิ่มครับผมพี่น้อง เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งใหม่มีหยังเฮ็ดเบิ่งใหม่ก็แล้วกันครับผมสำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Joe คำโป่มเนี่ยก็แล้วกันครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ